งั้นก็จะแจ้งการเตรียมตัวให้กับท่านนะคะ แจ้งการเตรียมตัวให้กับท่าน ท่านใดที่ยังไม่หลับก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะสำหรับบางท่านที่ซื้อของมีคำถามเกิดขึ้นแล้วนะคะว่าพี่ซื้อแล้วของที่พี่ต้องทำ tax free ใช้คำว่า tax free นะคะ tax free tax free คือการคืนเงินภาษีให้กับนักท่องเที่ยว
ท้องฟ้ามันสวยมากเลย
ที่ไม่ได้อยู่ในประเทศที่ซื้อหรือประเทศที่จำหน่ายนะคะ ที่นี่นะคะ
อะไร
tax free เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสามเปอร์เซ็นต์
ตื่นแล้ว
นะคะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะก็จะอยู่กับสัดส่วนหรือว่าปริมาณการซื้อของท่านนะคะ ปริมาณการซื้อของท่าน ถ้าท่านซื้อยิ่งสูงมาก tax free หรือการคืนเงินก็จะมากกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าท่านซื้อของแบรนด์เนมต่างๆนะคะ หรือว่านาฬิกาต่างๆนะคะ เสร็จแล้วพอซื้อเสร็จแล้วยังไงต่อคะ เมื่อท่านซื้อเสร็จแล้ว เราเดินทางทั้งหมด สี่ ประเทศ เราจะไปทำเงินคืนนะคะ ทำเงินคืนนะคะ ที่ประเทศสุดท้ายที่เราจะกลับนะคะ ก็คือประเทศสวีเดนนะ ประเทศสวีเดนนั่นเอง